ครับ สวัสดีเอฟซีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับ มาพบกับเขยสกลพาลุยครับ สิพาออกหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นหมายน้ำอูนคือเก่าครับผม ใครเข้ามาเห็นมาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขยสกลด้วยนะครับเด้อ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งหมายกันครับ ว่าจะเป็นแบบใดครับ ก็จะเป็นสภาพหมายน้ำอูนครับ อยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับผม แต่ว่าบ่ได้นั่งหมายนี้นะครับเนาะ ผมมาส่องเบิ่งซื่อๆครับ เดี๋ยวจั่งไปซอกหาหมายข้างบนกัน อันนี้ก็อยู่ที่แม่น้ำอูน ฝายน้ำล้น บ้านหนองบัวครับผม อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมครับ ไปพี่น้อง ไปชมกันครับ ว่าสิมีโตหรือบ่มีครับผมมื้อนี้ เอาครับผม ก็มาเจอหมายเป็นที่เรียบร้อยครับผม หมายนี่ โอ้ สวยเลยครับ แต่ว่าสิมีโตหรือบ่มีโตครับผม สวยครับ สวยสวย แต่บ่รู้ว่าจะเจอโตบ่ครับ แบบนี้ เอาครับ เดี๋ยวหาหม่องนั่งครับผม หม่องนั่งเบิ่งครับ ว่าสิมีปลาบ่ นั่งอยู่แจเทิงๆครับ คันบ่มีจั่งยับมันนั่งอยู่นี่ครับผม นั่งอยู่แจนั่นครับ ไป สงสัยสิเฝ้าฮอดค่ำเลยครับ ไม้นี่สวยครับ สวยสวย สวยดีครับ แต่ว่าสิมีปลาหรือบ่มีครับผม เอาครับ มาลุ้นมาชมนำกันครับ บาดนี้ คือสิบ่ใหญ่ดอกครับ สภาพไม้ โอ้ สุดยอดเลยครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะมีโตหรือบ่มีครับผม ต้องลองครับ เดี๋ยวหาที่กำบังก่อนครับผม เฮ็ดห้าง เฮ็ด ชะโดครับ ชะโด ชะโดครับ ชะโด โอ้ ชะโดครับ ชะโด โอ้ อุ้ย เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยว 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 พี่น้อง โอ้ย ชะโดครับ แหม บักใหญ่เลยครับ โอ้ย เอาไหมครับ เอาไหม อ๋อ ตัว บ่ทันได้ตั้งหลักเลยครับ ใส่สามได้ครับ ใส่สามได้ เอาครับ เดี๋ยวถามมาจักหน่อยครับ เรื่องถือมาจิบน้ำทางนอกครับผม เดี๋ยวผมหาตัดง่าไม้มาเฮ็ดที่บังครับ สิไปตัดไม้มาเฮ็ดทางขึ้นแล้วครับ บ่โดนครับ โอ้ย ตาย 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 ความหลังครับ ความหลัง โอ้ ว่าจะไปตัดไม้ครับ ขึ้นก่อน โอ้ย พลาดแล้วพี่น้อง พลาดแล้ว ความหลังครับ ความหลัง ผมยามยางบ่ฮอดนะครับเนาะ เมื่อกี้นี่ โอ้ เอาไหมครับ เอาไหม โอ้ ตัวเลขของเฮามื้อนี้ก็พลาดครับผม เอาครับผม เมื่อกี้นี่ก็ว่าสินั่งนะครับเนาะ เห็นชะโดลอยอยู่ครับ อยู่ที่กลางกอครับ ลอยเข้าไปทางในครับผม อันนี้ผมก็เฮ็ดซุ้มเรียบร้อยครับผม มานั่งเฝ้านั่งลุ้นนำกันครับบัดนี้ จนค่ำครับ ได้บ่ได้ก็เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้ ย้ายไปไสบ่ได้แล้วครับ เพราะว่ามาบ่ายโมงแล้วครับผม หมายสวยสุดยอดเลยครับ แต่แดดบ่ส่องครับผม ระยะยิงก็ประมาณ 15 เมตร 20 เมตรครับ แต่อากาศบ่ดีครับมื้อนี้ แดดบ่ส่องครับ เอาครับ หมายนี้ก็โอเคอยู่ครับผม แต่ปลามันอยากขึ้นอยู่กลางๆ อุ้มครับผม มันนั่งต่ำโพดครับ มันต้องมีต้นไม้ขึ้นครับ มันจั่งสิได้การหมายนี่ ชะโดใหญ่เห็นสามตัวครับ บ่ได้ยิงมัน หมายนี่ต้องมายามมื้อเช้าครับ ช่วงบ่ายนี่บ่ได้ครับ แดดบ่ส่อง นั่งมาโดนเติบแล้วครับ ชั่วโมงกว่าแล้วครับ อยู่นี่ก็ได้ มันไล่สวบปลาน้อยอยู่ครับ แต่บ่ออกมาครับ ชะโดครับ ชะโด ไปแล้วครับ นั่งเกือบหมดความอดทนครับ โอ้ย พลาดครับ ครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็บ่โดนครับผม โอ้ย ตาย มันมืดนะครับ เลี้ยวยากขนาดเลยครับ บ่มีแสงแดด ผมนั่งต่ำพร้อมครับ เงามันสะท้อนขึ้นมาครับผม โอ้ เอาไหมครับ เอาไหม ผมว่าแต่โดนนะเมื่อกี้ <laughs> บ่โดนครับพี่น้อง โอ้ เอาครับ มาลุ้นใหม่ ไม้สวยอยู่ครับผม แต่ยังยิงบ่โดนครับเมื่อกี้ มันสะท้อนแสงครับผม สะท้อนเงานี่ครับ มันก็เลยกะพลาดเองนะครับ สงสัยสิลอดพื้นเมื่อกี้นี่ ไม้สวยแต่ทำเลนั่งที่ผมนั่งนี่บ่เหมาะครับผม มันต่ำครับผม ต้องนั่งขึ้นสูงๆ กว่านี้จักหน่อยครับ มันบ่อยากเห็นครับ มันสะท้อนแสงครับ ไม้นี่ต้องมาช่วงเช้าครับผม แบบนี้ เอาครับ เลาะออกไปหารถพุ้นละครับ มันละค่ำ สงสัยสิบ่มีแนวติดไม้ติดมือหรอกครับมื้อนี้ เบิ่งสภาพอากาศละ <laughs> บ่เป็นใจเลยครับผม